สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ แต่จริงๆแล้วคุณครูเคยพูดเรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะไปแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเรียน คุณครูจะทบทวนความรู้ของนักเรียนนิดนึง แต่วันนี้เราจะไม่ทบทวนด้วยการถามตอบธรรมดาหรอก แต่เราจะใช้วิธีอะไรคะ วันนี้คุณครูมีเกมมาให้เล่น ทีนี้อยากให้นักเรียนดูในมือของคุณครูก่อน ในมือของครูคืออะไรคะถูกต้อง วันนี้มีเงินมาแจกนะคะนี่คนรวยใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูจะมี budget ให้สำหรับทุกกลุ่มเลย เอาไว้ทำอะไร จริงๆแล้วเงินน่ะมันไว้ซื้อของได้ แต่บางครั้งนอกจากซื้อของมันเอาไปทำอะไรได้ด้วย มันเอาไปลงทุนได้ค่ะ วันนี้เราจะมาลงทุนกับความรู้กัน ความหมายคืออะไร วันนี้เราจะมาเล่นเกม Drop Money Game กัน ลงทุนยังไง ลงทุนกับความรู้เราจะลงทุนยังไง วันนี้คุณครูจะมีคำถามมาให้เด็กๆ และทีนี้วิธีการลงทุนของเรา เราจะแบ่งการลงทุนออกเป็นสี่ตัวเลือกค่ะ สี่ตัวเลือกนั้นคืออะไรคะก ข ค แล้วก็อะไรคะงถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กๆจะได้ไป จะเป็นการจะเป็นแผ่นสำหรับการลงทุนสี่ใบก็คือก ข ค แล้วก็ง ให้เด็กๆวางไว้ที่โต๊ะของตัวเองสี่ช่อง หลังจากนั้นเมื่อคุณครูเปิดคำถามขึ้นมา เด็กๆปรึกษากันในกลุ่มและครูมีเวลาให้ข้อละสามสิบวินาที ปรึกษากันเสร็จมีเงินเท่าไหร่ ให้หนูเอาเงินลงทุนลงไปในคำตอบที่หนูต้องการ ปุ่มปูปลาเปรี้ยวเป็นพี่น้องกัน เปรี้ยวบอกว่าเขามีพี่หนึ่งคนมีน้องสองคน ปูบอกว่าเขามีพี่สามคน ปลาบอกว่าเขามีน้องหนึ่งคน ใครอายุมากที่สุดให้เวลาสามสิบวินาทีค่ะ
ใครวะ
เข็มยาวไอ้เข็มวิชี้เลขหกหมดเวลาเลยนะ ใครไม่วางเงินถือว่าสละสิทธิ์นะ
เอาข้อไหน สองกับสามเอาสองสองกับสาม
ได้คำตอบยัง วางอันไหน เออ วางอันนี้นะ วางอันนี้นะ บอกว่ากลุ่มปูปลาเปรี้ยวเป็นพี่น้องกัน เปรี้ยวบอกว่า ดูนะ ฟังดีๆนะ เปรี้ยวบอกว่าเขามีพี่หนึ่งคน แปลว่าเปรี้ยวเป็นพี่คนโตได้ไหม ไม่ได้
ไม่เป็นไรเรามี
ต่อมา ฟัง ปูบอกว่าเขามีพี่สามคน แสดงว่าปูเป็นน้องคนไหน เล็ก เปรี้ยวบอกว่าเขามีพี่หนึ่งคน มีน้องสองคน แสดงว่าเปรี้ยวเป็นคนที่เท่าไหร่ คนที่สองเพราะมีพี่คนเดียว ป้าบอกว่า เขามี น้องหนึ่งคนใครอายุมากที่สุด ต่อไปนะคะเราจะเข้าสู่กิจกรรมที่จะทำให้นักเรียนนะคะได้ลองใช้ได้ใช้เหตุผลเชิงตรรกะเนี่ยในการอะไรคะในการแก้ปัญหาซึ่งวันนี้คุณครูวิวมีกิจกรรมที่ชื่อไว้ชื่อที่ชื่อว่าอะไรคะกล่องอาหารแสนสนุกเวลานักเรียนมาโรงเรียนตอนเช้าบางคนเนี่ยไม่ได้ทานข้าวที่ที่บ้านไม่ทันใช่ไหมก็ต้องมาทานที่โรงเรียนหรือบางครั้งเวลาเราไปเที่ยวหรือไปทัศนศึกษาเนี่ยมันจะต้องมีการเตรียมอะไรคะเตรียมอาหารเตรียมอาหารไปด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้นักเรียนมาช่วยคุณครูวิวเตรียมกล่องอาหารหน่อยแต่จริงๆแล้วถ้าบอกว่าเตรียมกล่องอาหารเฉยๆนักเรียนจะนึกถึงว่าก็แค่หยิบอาหารใส่ใช่ไหมแต่วันนี้คุณครูวิวมีปัญหามาให้นักเรียนด้วยนะคะซึ่งปัญหาในที่นี้คืออะไรปัญหาในที่นี้ก่อนที่จะไปถึงปัญหาเรามาดูก่อนว่าวันนี้คุณแม่จะต้องจัดกล่องอาหารให้กับลูกชายซึ่งมีเมนูอาหารดังต่อไปนี้เมนูแรกคืออะไรคะ
ข้าว
ข้าวหมูทอดราคาเท่าไหร่
ยี่
ยี่สิบห้าบาทต่อมาอันที่สองคืออะไร
ไข่เจียว
ข้าวไข่เจียวราคากี่บาท
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทอันที่สามคืออะไรด้านบน
ไข่
ฮะผัดไทยกุ้งยี่สิบบาทต่อมาอีกอันหนึ่งคืออะไร ข้าวผัดหมูเท่าไหร่ยี่สิบห้ามีผลไม้กี่อย่าง สามอย่างมีเสาวรสมะม่วงแล้วก็แตงโมเสาวรสกี่บาท สิบห้ามะม่วงสิบบาทแตงโม สิบห้าน้ำหวานเท่าไหร่
สิบบาท
น้ำส้ม
สิบบาท
นม โอเคเพราะนั้นมีทั้งอาหารมีทั้งผลไม้แล้วก็มีทั้งเครื่องดื่มซึ่งวันนี้กล่องอาหารที่คุณแม่จะต้องจัดให้มีทั้งหมดกี่ช่อง สามช่องทีนี้ในแต่ละกลุ่มจะได้สถานการณ์ทั้งหมดสองสถานการณ์เพราะฉะนั้นแต่ละกลุ่มต้องจัดกล่องข้าวให้คุณครูกี่กล่อง กี่กล่องคะสองกล่องนะคะสองกล่องดังนั้นตอนนี้ในการทำกิจกรรมกลุ่มต่อไปหนูต้องแบ่งกลุ่มกันและแบ่งกลุ่มย่อยในกลุ่มใหญ่เพื่ออะไรคะเพื่อให้งานของเรามันเสร็จเพราะถ้าเราห้าคนรวมกันทำแค่หนึ่งสถานการณ์หนึ่งเงื่อนไขหนึ่งปัญหาอีกปัญหาหนึ่งจะถูกแก้ไหม ไม่ถูกแก้ดังนั้นเราต้องใช้วิธีการบริหารจัดการในกลุ่มถูกต้องไหมคะทำอย่างไรครูวิวยื่นให้สองปัญหาทำอย่างไรสองปัญหานี้จะถูกอะไรคะถูกแก้ไขออกไปให้ได้ เอาละค่ะตอนนี้เราได้ไปกิจกรรมครบกันแล้วใช่ไหมเพราะนั้นตอนนี้แต่ละกลุ่มได้ปัญหาคนละกี่ได้กลุ่มละกี่ปัญหา กี่ปัญหาสองปัญหาเพราะฉะนั้นหนูจะต้องจัดกล่องอาหารให้คุณครูกี่กล่องนะ สองกล่องมาดูกันก่อนปัญหาที่หนึ่งคืออะไรไหนดูปัญหาที่หนึ่งสิปัญหาที่หนึ่งสถานการณ์คืออะไรคะ สถานการณ์บอกว่าอะไรคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเงื่อนไขข้อที่หนึ่งต่อมาข้อที่สองคือ
ต้องใช้เงินในการซื้อ
ไม่เกิน สี่สิบบาท ต่อมาข้อที่สามบอกว่า ต้องจัดลงในกล่องอาหารทั้งสามช่องโดยช่องที่หนึ่งและช่องที่สองช่องที่หนึ่งใส่อะไร ใส่อะไร อาหารช่องที่สองใส่ และช่องที่สามใส่ เครื่องดื่มแสดงว่าในกล่องนั้นจะต้องมีทั้งอาหารผลไม้และ เครื่องดื่มให้นักเรียนช่วยคุณแม่ในการใช้เหตุผลคิดและออกแบบดูซิว่าในสองปัญหานี้จะจัดข้าวกล่องอย่างไรโดยที่ ไปที่หน้าแรกนะคะอย่างแรกเลยก่อนจะจัดเขามีเงื่อนไขในการรับประทานใช่ไหมดังนั้นหนูต้องทำอะไรก่อนในหน้านี้ อ่าหนูต้องเลือกก่อนว่าในเมนูทั้งหมด เงื่อนไขของเขามีอะไรที่ตรงเงื่อนไขอะไรที่ไม่ตรงเงื่อนไขบ้างอ่ะช่วยกันปรึกษากัน ต่อไปนะคะหลังจากที่นักเรียนสำรวจแล้วตอนนี้นักเรียนสำรวจแล้วว่ามีอะไรตรงตามเงื่อนไขอะไรไม่ตรงตามเงื่อนไขบ้างลำดับถัดไป เราจะต้องเอาเมนูอาหารที่มันตรงตามเงื่อนไขไปทำอะไรคะจัดเป็นเซตเมนูนะคะตัวอย่างเช่น คุณครูจัดได้ว่ามีเงื่อนสิ่งที่ตรงเงื่อนไขคือข้าวหมูทอดแตงโมนมเราจัดได้แล้วสามอย่างรวมราคาให้ครูหน่อยสิว่าราคาชุดนี้เท่าไหร่และในชุดของเราเนี่ยมันจัดได้ทั้งหมดกี่ชุดนึกออกไหมคะที่ไม่ซ้ำกันนะแล้วเดี๋ยวสุดท้ายแล้วหลังจากหนูเรียนเสร็จหนูอาจจะได้สามชุดสี่ชุดห้าชุดก็ไม่รู้แหละแต่หนูจะต้องเลือกออกมากี่ชุดคะหนึ่งชุดมาใส่ที่ด้านล่างว่าสุดท้ายแล้วชุดเมนูหรือชุดอาหารไหนที่มันตรงกับเงื่อนไขที่เขาวางไว้ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขทางด้านอาหารเงื่อนไขราคาแล้วก็เงื่อนไขของปริมาณเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นกล่องอาหารมีสามช่อง กล่องอาหารมีสามช่องหนูจะเลือกอาหารสองอย่างได้ไหมไม่ได้แล้วนะโอเคนะอ่าลงมือเลยค่ะลงมือเลยแต่ละกลุ่มจัดการเลยค่ะแบ่งกันช่วยกันคิดช่วยกันออกแบบเมนู มีอันอื่นได้อีกไหมลองเปิดดูพิมพ์ดู มันมันมันจริง ๆ แล้วมันมีตรงเงื่อนไขเยอะใช่ไหมอันนี้หนูเอาข้าวไข่เจียวแล้วต่อไปข้าวหมูทอดได้ไหมคะข้าวหมูทอดตรงเงื่อนไขแสดงว่าเราเอามาจัดได้ไหมจัดได้อ่ะเดี๋ยวลองจัดอีกชุดหนึ่งสิถ้าเป็นข้าวหมูทอดแล้วมันจะเป็นอะไรได้อีกคะ อ่ะลองดูสิดูช่วยดูราคาเพื่อนอ่ะช่วยเพื่อนดูราคาคนนึงช่วยดูราคาคนนึงเขียนแล้วมีข้าวหมูทอดแล้วมีอะไรอีกคะจัดดูเงินเกินไม่เป็นไรนะคะในช่วงแรกเราแค่อยากรู้ว่าเราจัดได้กี่เมนูก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาเลือกอันที่เงินมันไม่เกินโอเคไหมอ่ะ ทำอีกได้ค่ะทำเมนูอีกได้แต่ถ้ามั่นใจแล้วเลือกมาเลยค่ะว่ามันควรจะเป็นอันไหน มันอันอันไหนที่มันเข้าเขาที่สุด อ่ะตอนนี้นักเรียนแต่ละกลุ่มได้อะไรเรียบร้อยแล้วคะได้เมนูอาหารเรียบร้อยหมดแล้วถูกต้องไหมคะมีกลุ่มไหนยังไม่เสร็จไหม เสร็จหมดแล้วว่านั้นต่อไปนะคะคุณครูจะให้แต่ละกลุ่มส่งตัวแทนออกมาเพราะฉะนั้นวันนี้จะไม่มีการสุ่มเพราะทุกกลุ่มต้องเป็นยังไงออกมาส่งตัวแทนออกมานะคะจะได้ปัญหาไหนเดี๋ยวมาว่ากันอ่ะกลุ่มไหนพร้อมก่อนยกมือก่อนเลย กลุ่มนู้นพร้อมไหม อ่ะอ่ะกลุ่มนี้พร้อมอ่ะเชิญค่ะตัวให้เพื่อนหน่อยค่ะอ่ะส่งตัวแทนมาเลยเอาปัญหาที่หนึ่งนะคะปัญหาที่หนึ่งอ่ะกลุ่มที่สองปัญหาที่หนึ่งค่ะ ก่อนบอกว่าจัดเมนูอะไรต้องบอกเพื่อนก่อนว่าปัญหาคืออะไรคะเงื่อนไขคืออะไร เงื่อนไขในการจัดข้าวกล่องนี้คืออะไรคะ
เงื่อนไขในการจัดข้าวกล่องนะคะ ผู้ชายไม่ชอบรับประทานผักอาหารที่มีรสเปรี้ยว แพ้อาหารทะเลและต้องการเพิ่มความสูงค่ะ
อืมโอเคอ่ะเงื่อนไขยังไม่หมดนะมีเงื่อนไขอะไรอีกคะอันที่สองใช้เงินเท่าไหร่
ต้องใช้ ต้องใช้เงินซื้ออาหารไม่เกิน สี่สิบบาทค่ะ
และสุดท้ายข้อสามมีช่องอาหารกี่ช่อง
มีช่องอาหารให้ใส่ผักอยู่สามช่องค่ะ
โอเคค่ะสรุปแล้วกลุ่มหนูเลือกเมนูอะไรออกมาคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเพื่อนเลือกถูกหรือเปล่า อันแรกคืออะไรคะอ่ะวงให้ครูด้วยค่ะหนูเลือกอะไรของที่หนึ่งวงให้ครูด้วย
ผัด
ดูด้วยนะคะดูด้วยนะว่าเพื่อนตอบอะไรเพื่อนเลือกข้าวไข่เจียวนะคะเลือกอะไรอีกเอ่ย เลือกมะม่วงและ เลือกนมรวมกันเป็นกี่บาทคะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทพอดีถามว่าสิ่งที่เพื่อนเลือกเนี่ยตรงตามเงื่อนไขไหมตรงเพราะว่าขยับมาทางนี้ลูกมาไม่ชอบกินผักเพราะนั้นข้าวไข่เจียวมีผักไหมไม่มี แล้วเขาไม่ชอบผลไม้เขาจะกินผลไม้อะไรนะ
หวาน
รสหวานใช่ไหมคะ แล้วก็เขาต้องการเพิ่มความอะไรคะความสูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วผลไม้รสหวานไม่ได้เกี่ยวแต่ทำไมถึงไม่เลือกเสาวรสกับแตงโมเพราะอะไร
เพราะ
เพราะว่ามันจะเกินงบ
เสา
เพราะอะไรนะคะ
เสาวรสเปรี้ยวส่วนแตงโมเกินตามที่กำหนด
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะเหตุผลที่เราไม่สามารถเลือกข้าวหมูทอดหรือแตงโมที่เพื่อนไม่เลือกได้เพราะว่าเงินมันจะเป็นยังไงมันจะเกินเกินเงื่อนไขที่กำหนดไว้เพราะนั้นกลุ่มนี้จัดเมนูอาหารได้เหมาะสมไหมคะเหมาะสมมาตบให้เพื่อนหน่อยค่ะ เราจะเริ่ม drop money อ่ะตบมื มือหนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง เราจะเริ่ม drop money รอบสุดท้าย drop money รอบนี้ เธอมีความรู้เต็มแล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนน่าจะจัดการปัญหาได้ดีขึ้นอ่ะพร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วไปสู่โจทย์กัน เมื่อกี้นะคะ เราผ่านมาแล้วหลายข้อแล้วอ่ะต่อไปข้อต่อไป ถามว่าแนวคิดในการแก้ปัญหา มีความสำคัญยกเว้นข้อใด หนึ่งช่วยแก้ปัญหาได้อย่างเป็นขั้นตอน สอง ช่วยสร้างเงื่อนไขให้กับปัญหาต่างๆ สาม ช่วยออกแบบกระบวนการแก้ปัญหาได้ชัดเจน สี่ ช่วยการแก้ปัญหา ช่วยในการแก้ปัญหาทำให้สามารถแก้ได้ง่ายและมีประสิทธิภาพ ยกเว้นนะ ยกเว้นข้อใด อ่ายกเว้นข้อใด drop เลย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  มั่นใจแล้ว ข้อนี้มั่นใจไหม กลุ่มนี้ drop เลยยัง drop ยัง ห้า สี่ สามสอง หมดเวลา กลุ่มนี้ drop อะไรคะ กลุ่มนี้ drop อะไรคะ กลุ่มนี้ drop อะไรคะ คำตอบถูกต้องดูดีๆนะเขาถามว่ายกเว้น การแก้ปัญหาเนี่ยมันช่วยให้เราแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนถูกต้องค่ะ มันช่วยให้เราออกแบบกระบวนการแก้ปัญหาได้ชัดเจน และมันทำให้เราแก้ปัญหาได้ง่ายและมีประสิทธิภาพ ยกเว้นคือมันสร้างเงื่อนไขให้กับปัญหา มันไม่ได้สร้างเงื่อนไขค่ะ แต่มันช่วยให้เราแก้ปัญหาได้ดีขึ้นเพราะนั้นคำตอบข้อนี้คือข้อขอไข่ไหนกลุ่มไหนตอบหมดบ้างยกมือเฮ้ยตบมือให้หน่อย อ่ะสรุปมาซิว่าแต่ละกลุ่มได้เท่าไหร่อ้าวสรุปมาเลย กลุ่มที่ห้า
สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ
สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเหรอสี่สิบบาท และกลุ่มที่สองได้
หมื่นแปด
หมื่นแปดบาท อ้าวตบมือให้เพื่อนหน่อย ทำไมกลุ่มนี้ถึงได้เยอะกว่าเพื่อน เพราะ ไม่ใช่เพราะมีคนเก่ง แต่เพราะใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสม อ่าเพราะฉะนั้นต่อไปหวังว่านักเรียนจะนำความรู้นี้ไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะนะคะ วันนี้เป็นแค่เกมที่ให้นักเรียนได้ลองใช้ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ดังนั้นหวังว่าในโอกาสหน้านักเรียนจะสามารถนำความรู้นี้ไปใช้ในการแก้ปัญหาได้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอเสียงตบให้ตัวเองหน่อยค่ะ โอเค